สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel กับช่วงเช้า มื้อนี้แต่เช้าแน่ เมื่อแต่เช้าแล้วพี่น้องเจ็ดโมงเช้าแล้วค่ะ มีภารกิจเด้อพี่น้องภารกิจอีหยัง ตั้งแต่เมื่อคืนนี้มาแล้วค่ะพี่น้อง พาไปพาพี่น้องตามหาไอ้ ทองมีพี่น้องทองมีตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว บ่รู้ว่าไปไสจ้าพี่น้อง ตั้งแต่เมื่อคืน ยังบ่เห็นหมาเลยค่ะ ตื่นเช้ามาปกติ ปกติหกโมงเช้าถ้าท้องถ้าทองมีอยู่ตรงนี้ หกโมงเช้า ถ้าเตยยังไม่ได้ออกจากห้องทองมีจะไปเคาะประตู จะไปตะกุยประตูแล้วก็ฮ้องเอิ้น แต่วันนี้ เงียบค่ะแต่เมื่อคืนนี่มา ตั้งแต่เอาข้าวให้กินแล้วก็บ่เห็นอีกเลยจ้ะ เดี๋ยวภารกิจมื้อนี้เฮา ตามหาทองมีเนาะพี่น้องบ่รู้ว่าไปอยู่ไส เดี๋ยวพาพี่น้องตามหาทองมีเนาะแต่เมื่อคืนนี่ล่ะพี่น้อง จะว่าไปอยู่ไส บ่เข้าบ้านมาแล้วเด้ เห็นแต่อั่น หมู่ไอ้ หมาทางอื่นจ้ะหมาทั้งหมาทั้งวัดหมาทั้งหยัง เข้ามาแต่ ช่วงค่ำๆเห็นมากองกันเห็นมาออกันอยู่เนี่ยค่ะพี่น้องเดี๋ยวพาย่างไปเบิ่ง เห็นหมาบักหลายตัวมา เนี่ยค่ะอยู่ทางหน้า ปากทางเข้าพอดีเนี่ยจ้ะ เห็นหมาบักหลายตัวเลยเมื่อคืนเนี่ยจ้ะ แต่ก็มาซุคืนนั่นล่ะหมาหมากลุ่มน่ะจ้ะ ทองมีก็แล่นออกมาเล่นนำเขา แต่ว่าเมื่อคืนนี่ แล่นมาเล่นแล้วก็กลับแม่นบ่จ้ะแต่เมื่อคืนนี่เขาบ่กลับแหมพี่น้อง เนี่ยค่ะ เขาจะมาเต็มตรงเนี้ยพี่น้องเนี่ย เต็มตรงนี้เพราะตรงนี้มันมีไฟ ยามเมื่อคืนจ้ะ หมาสิมาเต็มนี่เลยเด้อพี่น้อง มาจากทางวัดหรือทางใดแน่มา แล้ววันนี้ทองมีก็จะกลับเข้าบ้าน แต่เมื่อคืนนี่ทองมีบ่กลับเข้าไปจ้ะ เอิ้นหาแต่เมื่อคืนนี่แล้วเด้พี่น้องเพราะว่าเอาข้าวให้กินแต่แต่เว็นๆแล้วจ้ะ หลังจากกลางคืนมาก็คือบ่เห็นทองมีเข้าบ้านเลย บ่รู้ว่าไปไสพี่น้อง ไปติดผู้สาวทางใดบ่หรือจั่งใด เพราะว่าเอิ้นหาแต่มื้อเช้านี่บ่เห็นหมาพี่น้อง เดี๋ยวสิตามหาทองมีเบิ่งเกเร บ่รู้จักเข้าบ้าน ความงามของธรรมชาติพี่น้อง ปลูกง่ายจ้ะ เสียบไว้ใส่กระติดไหม ต้นดอกอันเอียงเกาะบานบุรีจ้ะ งามเนาะพี่น้องเนาะ ถึงหมอกอ่อนๆ มีหยดน้ำเล็กๆพี่น้อง สวยงามแท้ว่ะ อันนี้คนละหม่องเด้อจ้ะ หน้าบ้านหน้าทางเขาพุ่นก็อีกหม่องนึง ดอกไม้ดอกอันนี้จ้ะ อยู่หน้าหม่องอันร้านกาแฟเตนั่นก็อีกหม่องนึงจ้ะ ไปพี่น้อง ไปนำหาทองมีกัน เอา ยังมีให้เก็บอยู่ เก็บเห็ดไปนำพี่น้อง <laughs> เก็บเห็ดมาเห็นเห็ดพอดี เมื่อวานนี้ก็ได้ไปสามสี่ดอกจ้ะ โอ้ดอกน้อยๆมีอีกอยู่ด้วยนะพี่น้องจ้า ระหว่างทาง นี่ค่ะ ดอกน้อยก็มีอยู่ด้วยพี่น้องป่ะ ฝนบ่ตกพี่น้อง ถ้าฝนตกก็สิดอกใหญ่อยู่แหล้วเนาะจ้ะ ไป เนี่ย พี่น้องปกติทองมี เขาจะนอนแถวนี้จ้ะ เขาจะนอนเล่นแถวนี้ แต่ว่าเมื่อคืนนี้เอิ้นหาจั่งใดก็บ่กลับ เอิ้นหาจั่งใดก็บ่ไปบ้าน ไปนำหามัน พี่น้อง พี่น้องพ้อมันแล้ว พี่น้องจ๋า เห็นบ่ เอิ้นมันบ่ปาก กูเอิ้นบ่ปากซั้นเอิ้นมันบ่มาหา นั่น นอนเซย นี่หม้องเขานอนนี่หม้องหนึ่งจ้ะ ใต้บันไดย่างไปนี่เด้อพี่น้อง ทองมี ฮะ มานอนอยู่พี่ติลูกเบิ่ง มานอนอยู่ศาลาน้ำจ้ะพี่น้อง ฮะ แม่เอิ้นไปกินข้าวแม่เอิ้นไปไสคือบ่เห็นไป มาแต่ไสนี่ เฮ็ดหยังผิด ไปเฮ็ดหยังผิดมาบ่ยอมเข้าบ้านเลย เอิ้นก็บ่ไปแหมพี่น้องจักว่าเป็นอิหยัง คุณเสียงพี่เต้ยเขาเอิ้นอยู่ค่ะพี่น้อง เอิ้นก็บ่ไป เอิ้นจั่งใดก็บ่ไปว่ามันเสียไปไสพี่น้อง ไปเฮ็ดหยังผิดมา หืม อืม ไปกัดกันมาติเนี่ยพี่น้องเบิ่ง ไปเฮ็ดหยังผิดมาเนี่ยลูกหืม เบิ่งดูเอามือมาให้เราจับ เฮ็ดผิดเด้เนี่ยพี่น้องหรือจั่งใด หืม เบิ่งดู นั่น ไปพี่น้องไป สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก็จะเห็นแล้วค่ะพี่น้อง มันนอนอยู่เทิงศาลาน้ำ ขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์จ้ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีจ้า